ครับสวัสดีครับนี่เจ๊แมวครับในทางตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน MITSUBISHI ELECTRIC มีปัญหานะครับ รุ่นนี้นะ 18,000 BTU MSG 18 VTT1 มีปัญหาก่อนหน้านี้เพื่อนช่างมาล้างแอร์ แล้วก็มีปัญหา LED กระพริบ 14 ครั้งเนาะก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์น้ำแข็งไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คอมทำงานแป๊บเดียวแล้วก็ตัดเห็นว่า โมเดลรุ่นนี้ โซ ต้องวัดไฟ control ตรงนี้นะ เดี๋ยววัดดูไฟกัน LN นะครับ ตั้ง AC 2 ไฟมานะ230 โวลต์นะครับ วานเปิดพี่
นะครับปิดแล้วนะครับผมปิดสวิตช์ใช่ไหมครับผมปิดไฟนะ
ป่าเปิดแอร์พี่กดรีโมทครับ
อ๋อโอเคครับอ๋อโอเคครับ
เปิดก่อน ไฟ power ขึ้นเลย
วันนี้เขาตั้งไว้20เลยครับมันช่วยคุณ
ครับตั้งต่ำก่อนครับ
ครับผม
ตัวนี้ทำ
อันนี้หมดทำงานแล้วครับตอนนี้
ทำงานเลยนี่228พี่ลองกดปิดรีโมทใหม่
ครับผม
อันนี้มันทำงานเลยนะ
เห็นเขาบอกว่ารอ20 นาทีครับมันเหมือนเห็นพี่ช่างโจ๊กบอกรอพักหนึ่งแล้วมันไม่ทำ ผมนี่ผมไม่รู้นะเดี๋ยวเล่าให้ผมฟัง
ไม่ อันนี้เมื่อกี้เปิดมันทำเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ปิดอยู่นะรอแป๊บนึง เดี๋ยววันนี้เปิดอีกทีครับ
ได้ครับ
เปิดแล้วนะครับ ลองใหม่นะครับ เปิดใหม่ต้องรอหน่วง3 นาทีนะครับถึงจะทำงาน เดี๋ยวรอดูนะครับเมื่อกี้ไม่หน่วง มีปัญหาเย็นแป๊บเดียวแล้วไม่เย็นนะครับอาการ คำสั่งออกจากบอร์ดคอยเย็นนะเดี๋ยวไปดูก่อนเป็นที่คอยเย็นหรือเป็นที่คอยร้อนนะ มาดูทีครับ ตอนนี้คำสั่งออกแล้วนะ228 โวลต์ เมื่อวานนี้เปิดนานไหมถึงเป็น
เดี๋ยวต้องถาม
เดี๋ยวต้องไปดูตรงด้านนอกด้วยนะ ลมมีปัญหาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ลมก็หมุนนะครับ นี่เป็นคอยมิเนียมนะ ปัญหาก็นี่รังแตนอยู่ด้านบน เดี๋ยวก็จับดูกระแสกันนะ จับกระแสแอมป์ 6.4 6.42 นะฮะ เฟส 6.6.8 นะ ก็ใกล้เคียงนะ7 แอมป์ ความร้อนก็แรงนะ ลมก็หมุนเร็วอยู่ ต้องเช็คนะเผื่อพัดลมหมุนช้านะ เฟสโอเคอยู่ เปิด20 นาทีตัดแล้วไม่ต่อ ต้องรู้ดูคอยเย็นดูที วัดหน้าแอร์ 14.9 นะครับ ความเย็นก็ถือว่าโอเคนะลงเรื่อยๆอยู่ 14 15 ก็ถือว่าผ่านก็ลงเย็นลงเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวต้องแกะดูด้านในอีกทีแล้วครับ เผื่อมีมดจิ้งจกเข้าบอร์ดหรือเปล่า ลองไว้ด้วย มันรวนๆไง รู้เลยครับเจอแล้วครับสาเหตุ ต้องแกะดูบอร์ดนะเพราะก่อนนี้เคยเจอจิ้งจกนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็จิ้งจกนะครับนี่ spark ตรงคำสั่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวดูกัน
อืม
มันต้องมีอะไรฮะทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยต้องมีสาเหตุนะครับ อยู่ด้านในนะตรงแผงนี่ ก่อนอันนี้เคยไปเจอบ้าน4ตัว ที่ตรงบอร์ดนี่เหมือนกัน นี่นะครับ
อืม
spark แต่ฟิวยังไม่ขาดนะครับ นี่นะ ขาสอง ช็อตนะครับช็อต spark
อืม
ทำบ้างไม่ทำบ้าง ตัวนี้คำสั่ง จากรีเลย์นะรีเลย์ เดี๋ยวต้องคร่อมขาสองนี่นะครับ ตัวนี้น่าจะ spark นะฮะขาเนี่ย มันเป็น pin สองชั้นนะต้องต่อขานี่ใหม่ โอเค ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็บักจีนี่นะ ขาคำสั่งขาสองนะครับ เป็นไฟไปเลี้ยงคอยนะตอนนี้เป็น pin สองชั้นจะทะลุมาขารีเลย์นี่นะ ขา NO ตัวนี้นะ เป็นสองชั้นนะ จะมองยากหน่อยปิน
อืม
ที่นี่เขาก็มีเคลือบกันจิ้งจกอยู่แล้วนะครับแต่ก็เอาไม่อยู่
อืม
แล้วก็ดูเบอร์ C นิดนึงครับตัวนี้ แอร์เป็น fixed speed แต่ว่าพัดลมเป็นอินเวอร์เตอร์นะเบอร์ MPK
อืม
2K นะครับ 2K 3ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์ไว้นะรุ่นนี้
อ๋อ
มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
อืม
โอเคครับนี่ครับ ประกอบคร่าวๆลองเปิดก่อนนะครับ โอเคพี่กดรีโมทปิดก่อน เดี๋ยวเคาะฝาก่อน <coughs> เดี๋ยวลองอีกที ประกอบแล้วนะครับ มีปัญหานะ ว่าแล้วมันแปลกๆนะครับเวลาวัดแล้ว220นี่ อ๋อ N เป็นลายนะครับ แล้วทำไมมันมีไฟย้อน มันเป็นลาย มีคำสั่งผิด ตัวปิดก็ยังมี220โวลต์นะวัดไฟย้อนจากคอยมา ทำแม่ง ต้องดูตรงสายเมนนะครับ ตัวนี้ N เป็นลายนะไม่รู้ผิดตรงไหน ต้องแก้นะไม่งั้นงงแน่ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำแน่ ดูย้อนดูแล้วปรากฏว่า ย้ายสายนะครับ ตัวนี้สีฟ้าเป็นลายนะ แดงเป็น N นะครับแล้วก็2เป็น control เนาะ ต้องสลับสายนะครับ นี่ช่างเขาต่อเอาสีแดงเป็นละ N
อืม
ก็ว่าอยู่ ช่างวัดแล้วเอ๊ะทำไมมันไฟมัน ถ้าใส่ผิดคอมจะไม่ทำงาน
อ๋อ
ลืมดูก่อนถอดเมื่อกี้ จำแต่มาตรฐานไง ต้องถ่ายรูปไว้นะครับ ก่อนใส่กลับ จะได้แล้วนะ ก่อนเรียบร้อยแล้วครับสายลายนิวตันสลับถูกแล้วนะครับ พยายามถ่ายรูปไว้นะก่อนถอดสาย โอเคครับยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ก็มีปัญหาที่จิ้งจกเลยครับจิ้งจกเข้า spark นะครับช็อต ขาละลายนะครับ